เรามาดูวิธีการ อัปโหลดรูปภาพเพื่ออัปเดต ใน Google Map นะครับ ก่อนอื่นเราเปิดไปที่ฟังก์ชันไปที่แอปของ Map ของ Google เราต้องเปิดตำแหน่งกดตำแหน่งครับให้ตำแหน่ง GPS ตรง กดไปที่ตำแหน่ง GPS ให้มันตรงอยู่พื้นที่ที่เราอยู่แล้วเราก็ขยายขึ้นมา ดูว่าบริเวณนั้นมีสถานที่ที่เราต้องการหรือไม่ เมื่อมีสถานที่ที่เราต้องการเราก็ กดไปที่ตำแหน่ง ที่ปักหมุดสถานที่เราครับตำแหน่งที่ตัวอย่างที่จะให้ดูคือวัดหนองไผ่ไผ่สาลีกดไปที่ตำแหน่งนั้น เราจะขึ้นครับสถานที่ประกอบพิธีการศาสนาวัดหนองไผ่สาลี เราก็เลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาครับ เลื่อนขึ้นมา สัก เลื่อนมาอัปเดต มันจะมีคำว่าอัปเดตให้คลิกที่อัปเดต เพิ่มโพสต์ที่มีรูปเพิ่มโพสต์ที่มีรูปอัปเดตเราจะอัปเดตอะไรครับรูปภาพเราก็เพิ่มรูปภาพได้ครับ เราเพิ่มรูปภาพ ของตำแหน่ง ที่เราระบุไว้นะครับเราก็บวกเพิ่มรูปภาพไป ครับ เราก็มาดูกันในที่นี้มี รูปภาพอะไรบ้าง ผมได้ถ่ายรูปภาพไว้ เมื่อแล้วครับ ลองดูสักสองรูปนะครับ อันนี้แล้วกัน นี่เป็นแหล่งของ ศาลาการประเรียนไว้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ เรากดติ๊กไปสักสองรูปปึ๊บ ปึ๊บครับ แล้วกดโพสต์ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จ การอัปเดตรูปภาพ ลงบน Google Map นะครับเพื่อให้ทุกคนในโซเชียลใช้ Google Map แล้ว พอมาถึงจุดตำแหน่งนั้นมองเห็นภาพที่เราเพิ่งอัปเดตไปแล้วว่าสถานที่นั้นมี อะไรที่อัปเดตใหม่ๆเมื่อ คลิปนี้เป็นคลิปทดลองการทำนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย